สมรักษ์ คำสิงห์เผยโดนแจ็กพอตติดโควิด ยังไม่มีอาการ กำลังรอเตียง
สวัสดีครับ ก็ ผมแจ็คพอต <laughs> เมื่อเช้านี่ครับไปตรวจโควิดมานะครับ ไปตรวจโควิดมา เพื่อจะอัดรายการพรุ่งนี้นะครับ ก็บ่ายหมอโทรบอกว่า ผมมีเชื้อโควิดนะครับ
สมรักษ์ คำสิงห์เผยผ่าน TikTok ว่าไปตรวจมาพบเชื้อโควิด-19 บอกงงมากเพราะไม่มีอาการ ฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็ม ยังไม่มีอาการหรือมีไข้ มีออกไปโรงพักเรื่องคดี กับเจอชาวบ้านขอถ่ายรูป กำลังรอเตียงจากโรงพยาบาลสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี 1996 แอตแลนตา กล่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok โดยได้บอกว่า สวัสดีครับ ก็ผมแจ็คพอต หลังจากเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด-19 เพื่อที่จะเตรียมถ่ายรายการ ปรากฏว่าแพทย์โทรมาแจ้งว่ามีเชื้อโควิด ผมก็งงครับ เพราะไม่มีอาการอะไรเลย ฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็ม ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ออกไปไหน อยู่บ้านนั่งคนเดียวทั้งวัน ที่ไปข้างนอกก็คือสถานีตำรวจเรื่องคดีความ และมีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปบ้าง ต้องขอโทษที่ผมไปที่ต่างๆ ใครใกล้ชิดผมก็ไปตรวจนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านเพราะรอเตียงจากโรงพยาบาล เพราะเตียงเต็มก็แจ้งไปว่าไม่ต้อง VIP เอาไปเก็บตัวอยู่ที่ไหนก็ได้ ผมนอนที่ไหนก็ได้ ก็รอดำเนินการตามกระบวนการ ก็เหลือเชื่อครับ ไม่เป็นอะไร ไม่มีไข้ ก็เหลือเชื่อครับ มาโควิดก็โควิด ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ
ก็ตามคิวเขาก็อยู่ที่ทางโรงพยาบาลนะครับ อ้าวไม่เป็นไรไม่มีไข้เหลือเชื่อครับ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยเหลือเชื่อนะครับเอานะครับโควิดก็โควิดมา